ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น
สวัสดีครับ
นท์อยู่สบายดีนะ
ก็เออ
สวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยโอ้
จ้ะโอ้ยไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างตัวสูงขึ้นเยอะ
เป็นไงบ้าง อ่า
อืมเนาะจ้าไว้ค่ะ
ครับ
โอเคจบกันไปแล้วนะกับไม่สนิทจะบอกว่า
ครับผม ฮะ
ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าลิปซิงค์อะไรนะ
ครับ
ครับ
เฮ้ยเสียงสด
โลครับเอาไม่ดับแล้ว
อ้าวเนี่ยลิปละ
เอาไม่ดับแล้ว
เฮ้ยจะบอกว่าเสียงน้องสดสดพอมาก
พอมากเออ
ขอบคุณครับ
จริงๆเหมือนเหมือนฟังแบบลิปไอ้นี่เลยเหมือนฟังจากแบบเทปฟังอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ของจริง
ใช่
ครับ
จริงสุดยอดมากจริงโอ้สวัสดีค่ะ
ฮะ
ครับ
นนท์โอเค
ไหว้พระครับ
อ่ะ จ้า
เหนื่อย
อ่ะเดี๋ยวให้นนท์ฝากผลงานดีกว่า
อ่ะครับ
ผลงานของนนท์ตอนนี้มีอะไรฝากติดตามหรือว่ากำลังจะมีอะไรผลงานอะไรใหม่ออกมาบ้างคะ
ครับผม อืม อ่า
ครับก็ขอฝากตอนนี้นะครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลนี่ครับซิงเกิลชื่อชื่อเพลงว่าไม่สนิทครับแล้วก็มาดาวน์โหลดได้แล้วที่เว็บ
อืม ค่ะ
True Music และทาง
ค่ะ
ครับ
iTunes ครับแล้วก็สามารถชม เอ็ม วี แล้วนะครับ เอ็ม วี แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดกันครับ
ดาวน์โหลดมีแบบว่าเลขหมายไหม
อืมอ่ะมีมีเลขเลขไหมจำเลขได้ไหม
เลขหมาย
ต๊อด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 
รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใน
อ่า
เว็บ true music dot com
แปลว่าไม่จำไม่
จำไม่
ผม
จำไม่จำ
จำแล้วจำไม่ได้
จำไม่ได้เออ
คุณแม่ตีตายเชียวเออเออจะไหว้พระจ้า
ผมขอโทษแทนธนนท์ด้วยครับ อ่า
อ่ะโอเคนะก็ฝากติดตามผล
ครับ
ครับ
งานของน้อง
ครับ
ผมอืม
นนท์ด้วยแล้วก็ถ้ามีซิงเกิลอื่นๆมาก็อย่าลืมแวะเวียนมาได้ที่
อ่า ครับผม
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับจะมีเพลงประกอบหนังครับออกมา
ช่อง เฮ้ยจริงปะพอจะ
อืมเออ
ใช่
เปรยออกมาได้ปะ
เปรยได้ไหมชื่อเพลงว่านี่คือรักแท้ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ไม่ได้เปรยแหละพี่ก็บอกเลย
อ่าไม่ไป บอกหมดแล้ว
ใช่บอก
เออ
อืมนะ
บอกแค่นี้
หนังอะไรบอกได้ไหม
อืม
ครับหนังชื่อว่าอะไรนะกาลครั้งหนึ่งจุดๆจนถึงวันนี้ครับเป็นหนัง
เอ
อ๋อ
เรื่องใหม่เรื่องอยากให้ดู
อ
นะฮะ
กัน
ได้เลยนะคะก็ยังไงก็สบันเวิร์โชว์ของเรายินดีต้อนรับ
ครับ
ครับผม
น้องนนท์เสมอเลยนะ
ครับ
อ่า
คะโอเคขอบคุณค่ะวันนี้
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากคัรับผมขอบคุณอีก
บ
รอบที่ยี่สิบแล้วแหละวันนี้เนาะจริงๆน้องน่ารักมากเลยนะเป็นว่า
แล้วฮะ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะกับ
ฮะ
You Are the Answer ค่ะ
สักครู่เดียวครับ
ขอเสียงหน่อย